ดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมนำเสนอแวนสั้นหนึ่งคันเป็นรุ่น Wanderer ของไทยรุ่งนะครับผมเครื่องเดิม เครื่องมังกรแท้ สี่ เจ เอ วัน นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี คันนี้มีการเปลี่ยนเฟืองหน้าละเอียดมาแล้วแล้วเสียงนุ่มเลยนะครับน้ำมันกินประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย เท่าที่ผม test มานะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ความร้อนไม่มี ความร้อนปกติไม่พุ่ง น้ำไม่หายนะครับสีสันรอบคันให้ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือสวยงามเลย สวยเงางามรอบคันหลังคาก็ไม่มีลอกล่อนนะครับ ปกติรถแวนจะด้อยหลังคามีด้านมีอะไรคันนี้สวยในสภาพ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีตุลาคม หกเจ็ด ตำหนิสีมีบ้างนะครับ หนึ่งจุด มีลักยิ้มที่ฝาท้าย หนึ่งจุด ไม่น่าเกลียด เห็นไหมไม่รู้นะครับ มีสีโดนรอยข่วน ที่ประตูหลังขวาแค่นี้ครับ เดี๋ยวนำชมเครื่องดีกว่า เครื่องเสียงเพราะนิ่มไม้สามแสนแปดแท้นะครับ เครื่องเสียงนิ่มเลยเฟืองหน้าละเอียดเฟืองหน้าละเอียดนี่รถที่วิ่งมาสิบกว่าโลเมื่อเช้านี้ครับน้ำวนปกตินะครับน้ำไม่ดังครับรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ผมวิ่งมา สองร้อยกว่าโลโดยไม่ได้พักนะครับ แล้วก็จอดค้างคืนเช้าตื่นขึ้นมาน้ำมันเครื่องปกติ น้ำไม่หายไม่ต้องเติมแต่อย่างใดนะครับผมภายในอยู่ในสภาพเรียบร้อยแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับ ช่องแอร์ไม่แตกหักรถคันนี้ถือว่าสวยนะครับ มีกล้องหน้าหลังนะครับ กล้องหน้าแล้วกล้องกล้องหลังที่มุมนู้นนะครับ เบาะหน้าเบาะหลังแผงประตูอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ มีตำหนิแค่เบาะนั่งตรงเนี้ยนะครับ ตัวนี้เบาะหลังพับได้นะครับเบาะหลังไม่มีขาด ไม่มียุบย้วยนะครับ เดี๋ยวนำชมกันช้าๆยาวหน่อย ด้านหลังมีเบาะนั่งให้ เป็นฟองน้ำหุ้มนะครับเบาะตัวนี้พับได้เหมือนคาเมโอนะครับ กว้างๆแต่ว่าพับง่ายกว่า ไม่ต้องมีการถอดหัวหมอนครับ ยาวๆต่างจังหวัดเป็นเตียงสามฟุตได้นะครับ ใช้แทนเตียงสามฟุตได้จะเป็นรถที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ แล้วก็ปี เก้าหกแท้หน้าย้อยแท้นะครับ สนใจยังไง ศูนย์ เก้า แปด สาม สอง หก สี่ เจ็ด สี่ หก รับแลกเทิร์นเหมือนเดิมนะครับตั้มเมืองชล สวัสดีครับ